ผอ.คะสำหรับปัจจัยหลักค่ะที่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ที่ภาคใต้ฝนตกหนักแล้วก็ จังหวัดที่ประสบเหตุน้ำท่วมคือสงขลาเกิดจากร่องมรสุมหรือว่าเกิดจากสภาวะอะไรคะผอ.
สำหรับเหตุการณ์ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้นะครับปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องของปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาเริ่มแรกก็คือตัวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงก็คือมาพร้อมกับอากาศหนาวเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 17-18 เป็นต้นมานะครับแล้วก็ทำให้มีฝนตกหนักตั้งแต่พื้นที่ชุมพรนครศรีธรรมราชลงมานะครับปริมาณฝนก็100-200 มิลลิเมตรนะครับก็มีน้ำท่วมแล้วก็สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วส่วนทางด้านจังหวัดสงขลานอกจากเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมรสุมฝนประจำฤดูแล้วก็จะมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านภาคใต้ตอนล่างประเทศมาเลเซียก็ช่องแคบมะละกานะครับก็ปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่วันที่ 19 มาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ลมมรสุมก็พัดนำความชื้นจากทางด้านอ่าวไทยเข้าไปบริเวณที่หย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งแช่อยู่บริเวณนั้นต่อเนื่องนะครับเพราะจะทำให้เกิดฝนตก ต่อเนื่องตกหนักบ้างเบาบ้างสลับบ้างก็คือตลอดทั้งวันเพราะนั้นก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ปริมาณน้ำฝนเนี่ยหลายพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 20-21 มาก็มากกว่า 200 มิลลิเมตรบางจุดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของ จังหวัดสงขลาเอง อำเภอหาดใหญ่นะครับ อำเภอสะเดานี่ปริมาณน้ำฝน วัดได้สูงสุด 300-400 มิลลิเมตรซึ่งทำลายสถิติฝนมากสุดใน 1 วันของเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุทกภัยบริเวณจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วก็ฝนเนี่ย ตกหนักตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นมานะครับจนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังมีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอยู่ปริมาณฝนก็เฉลี่ยประมาณ 200-300 มิลลิเมตรต่อวันครับ
ค่ะจากการที่เราประเมินสถานการณ์เนี่ยก็คือว่าจะอยู่ในช่วงเวลาฝนตกไปจนถึงเมื่อไหร่
สำหรับสถานการณ์ฝนนะครับช่วงที่ฝนตกมากที่สุดน่าจะเลยผ่านไปแล้วช่วงวันที่ 22 23 24 ที่ผ่านมาช่วงนั้นก็ปริมาณฝนในพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสรวมทั้งตรังสตูลด้วยก็อยู่ประมาณ 200 ถึง 400 หรือบางพื้นที่มากกว่านั้นนะครับแต่แนวโน้มวันนี้ดูจากการติดตามลักษณะอากาศภาพถ่ายดาวเทียมแบบจำลองเนี่ย ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไปทางทะเลอันดามันคือเคลื่อนออกจากภาคใต้มากขึ้นนะครับแล้วทั้งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็เบาลงวันนี้ฝนเริ่มลดลงบ้างนะครับแต่ก็ยังมีตกหนักอยู่แล้วก็วันที่ 26 พฤศจิกายนเนี่ยฝนจะลดลงค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นก็มีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านทะเลจีนใต้ก่อตัวขึ้นมาเขาก็ดึงเรื่องของฝนเรื่องดึงความชื้นไปเพราะฉะนั้นสถานการณ์ฝนภาคใต้เนี่ยก็จะลดลงต่อเนื่องถึงช่วงของปลายเดือน ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่ต้องเฝ้าระวังน้ำที่เพิ่มเติมเข้ามาบริเวณ อำเภอหาดใหญ่นะครับ แต่ที่ติดตามข้อมูลจากการประชุมนะครับกับหน่วยงานต่างๆเนี่ย ระดับสูงสุดที่น้ำจะขึ้นสูงสุดก็คือช่วงบ่ายวันนี้ หลังจากนั้นก็จะลดลงเพราะว่าคลื่นลมทะเลพอเบาลงนะครับก็สามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักวันนี้อีก1วันพรุ่งนี้สถานการณ์ก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะกรณีมีคนตั้งคำถามเนาะว่าสภาวะที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากเรนบอมหรือเปล่าว่าจู่ๆฝนก็มากระหน่ำเลยหรือว่าจริงๆแล้วมันตกมาสักระยะหนึ่งแล้วคะท่าน
คืออันนี้ก็เป็นศัพท์ใหม่นะเรนบอมส่วนมากเราจะใช้กับไอตัวฝนตกในช่วงสั้นๆแล้วก็ปริมาณฝนก็ประมาณ 200-300 มิลลิเมตรคือช่วงประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงหรือว่าชาวบ้านรู้จักคำว่าฟ้ารั่วที่เกิดทางด้านภาคเหนือภาคอีสานหรือว่ากรุงเทพมหานครตกในช่วงสั้นๆที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก อันนี้ก็เราพูดถึงเรื่องของเรนบอมในกรณีของภาคใต้เนื่องจากว่าเขาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งก็จะมีลมนะครับลมมรสุมพัดนำความชื้นมาแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เขาไม่ได้เคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นลักษณะฝนที่ตกภาคใต้เนี่ย จะไม่ได้คล้ายคลึงกับเรนบอมสักเท่าไหร่ก็จะมีฝนตกหนักบ้างเบาบ้าง ตกต่อเนื่องไปตลอดทั้งวัน นะครับเรนบอมอาจจะมีแค่วันหนึ่งแล้วก็หยุดไปแต่ฝนภาคใต้เนื่องจากว่ามีหย่อม มีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่เพราะฉะนั้นลมก็จะเข้ามาเลี้ยงเรื่อยๆฝนก็จะตกหนักบ้างเบาบ้างสลับไปนะครับชั่วโมงหนึ่งจะอยู่ประมาณสัก 30-40 มิลลิเมตรแต่รวมตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมงก็จะเป็นฝน 200-300 มิลลิเมตรอันนี้ก็คือลักษณะของฝนภาคใต้ที่แตกต่างจากเรนบอมครับ
กรณีมีการตั้งคำถามถึงกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะหรือว่าระบบการแจ้งเตือนจากทางรัฐค่ะว่าได้มีการแจ้งเตือนรายละเอียดให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้รับทราบข้อมูลและมีการอพยพออกจากพื้นที่ในส่วนนี้กรมมีการแจ้งยังไงบ้างนะคะก่อนหน้านี้
สำหรับกระบวนการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเราปฏิบัติงานหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วเรามีสถานีตรวจอากาศนะครับทั้งตรวจอากาศอัตโนมัติทั้งเรดาร์ตรวจอากาศแล้วก็มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทั้งในรูปแบบของอินโฟกราฟิกเรื่องของสื่อโซเชียลแล้วก็มีการออกประกาศนะครับสถานการณ์ของภาคใต้ฉบับที่ 1 กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศนะครับตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ณปัจจุบันนี้ก็ฉบับที่ 21 แล้วนะครับเราจะอัปเดตสถานการณ์แล้วก็อัปเดตจังหวัดที่เกิดพื้นที่ฝนตกหนักพื้นที่ฝนตกหนักมากนะครับอันนี้ก็เป็นการดำเนินการของกรมอุตุนอกจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการประชุมประสานงานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสทนช.นะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็มีการประมวล ผลมีวิเคราะห์สถานการณ์พื้นที่ไหนแจ้งเตือนแล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast นะครับมาเป็นระยะระยะนะครับแต่สถานการณ์ฝนรอบนี้คือเป็นลักษณะของฝนที่ตกสะสมตกหนักมากนะครับทีนี้เรื่องของการวิเคราะห์ผลกระทบก็ต้องไปดูในพื้นที่นะครับเรื่องระบบการแจ้งเตือนช่องทางประชาชนขอยืนยันประชาชนรู้ว่าจะมีเหตุการณ์ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ แต่อาจจะคาดการไม่ถึงว่าความรุนแรงสถานการณ์นี้จะมากเหมือนปี 2553 ที่ผ่านมา เพราะว่าหลังจากปี 2553 แล้วก็มีการปรับปรุงระบบ การ ระบายน้ำออกนะครับแต่ปีนี้อย่างที่กระบวนการแจ้งเตือนเนี่ย ก็คือไม่ได้เป็น ปัญหาใหญ่แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าประชาชนเนี่ย รับทราบข่าวสารแล้วจะมีวิธีการ รับมือหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จะมีการรับมือกับภัยครั้งนี้ยังไง นะครับอันนี้ก็ขอยืนยันว่าการแจ้งเตือนนะครับการเผยแพร่ข่าวนะครับเราอัปเดตตลอด 24 ชั่วโมง นะครับอันนี้ก็เป็นหลังจากเหตุการณ์นี้ก็คงจะมีการเรื่องของการถอดบทเรียน นะครับเพื่อจะทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของการแจ้งเตือนที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะฝนตกปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนักที่สุดเลยไหมคะที่ สงขลาเขาเจอมาก่อนหน้านี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้าเราเทียบเคียงกับ สถานการณ์ปีน้ำท่วม 2553 ซึ่งเกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือช่วงของปลายเดือนพฤศจิกาปี 2553 ปริมาณฝนของจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่หรือพื้นที่ใกล้เคียงก็อยู่ประมาณ 300-500 มิลลิเมตรนะครับในช่วง 2-3 วันแต่ของปีนี้สถานการณ์เนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยมากกว่านั้นประมาณเท่าหนึ่ง มากกว่านั้นประมาณเท่าหนึ่งก็คือณปัจจุบันที่เรารวบรวมฝนตั้งแต่วันที่ 17 มาจนถึงณวันที่ 24 เนี่ยพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยฝนรวมได้ถึง 1,000 มิลลิเมตรเทียบเท่าฝนกรุงเทพมหานครเกือบทั้งปี ฝนตก 1 สัปดาห์ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของเรื่องของสถิติใหม่ของฝนบริเวณภาคใต้ไม่เฉพาะที่จังหวัดหาดใหญ่ที่เดียวรวมทั้งจังหวัดปัตตานีนราธิวาสด้วยนะครับ
อยากให้ท่านช่วยระบุอีกครั้งค่ะว่าสถานการณ์ที่จะ เผชิญอยู่ตอนนี้ที่ภาคใต้จะเหลืออีกกี่วันคะที่ร่องมรสุมจะเคลื่อนย้ายออกจากประเทศไทยไปค่ะ
ครับสำหรับสถานการณ์ของภาคใต้นะครับวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายนยังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องอยู่นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะมีปริมาณน้ำฝนสูงถึง 100-200 มิลลิเมตรนะครับแต่ก็จะพื้นที่ลดลงกว่าช่วง 2 วันที่ผ่านมาแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างประเทศมาเลเซียก็จะเคลื่อนออกไปทางทะเลอันดามันนะครับเพราะนั้นฝนภาคใต้ก็จะเริ่มลดลงแล้วก็วันที่ 27 ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ฝนภาคใต้ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
ในส่วนนี้ท่านมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติม ไหมคะ
สำหรับกรณีนี้นะครับในช่วงนี้นะครับก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนแล้วนะครับแล้วก็หลังจากสถานการณ์ผ่านพ้นไป รอสักระยะหนึ่งนะครับอย่าเพิ่ง ออกมาสำรวจความเสียหายเพราะว่ายังมีน้ำเพิ่มเติมเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารของหน่วยราชการที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ส่งความช่วยเหลือตามช่องทาง ที่หน่วยราชการกำหนดแล้วก็ติดตามข่าวเรื่องของการพยากรณ์อากาศการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจากเหตุการณ์ไปช่วงวันที่ 27-28 เนี่ย สถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศเรื่องของการระบายน้ำก็จะดีขึ้น ก็กลับมาสำรวจความเสียหายแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็อย่างหนึ่งคือฝนภาคใต้นะครับ ก็ฤดูฝนภาคใต้ก็ยังไม่ได้สิ้นสุด นะครับ เดือนกลางเดือน เดือนธันวานะครับจนถึงช่วงปีใหม่ก็อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาได้เพราะไงก็ต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องภาคใต้นะก็มีการระวังเตรียมพร้อมไว้ต่อเนื่องครับพระเรดาร์ตรวจอากาศคือฝนก็ตามเฉดสีเหลืองสีส้มสีแดง
ค่ะ
ช่วงที่ฝนตกหนักๆก็จะเป็นช่วงสีส้มสีแดงเนี่ยคือปกคลุมตลอดเลยคือฝนเนี่ยจะเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้จะเป็นแนวของภูเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ของนครศรีก็จะเป็นเขาหลวงอันนี้ก็จะเป็นเขาบรรทัดมา ต่อสันคลาคีรีมา
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอลมมรสุมเข้าแรงแล้วมีตัวหย่อมความกดอากาศ ปกคลุมบริเวณนี้ ฝนก็จะเข้ามาแล้วก็ตกแช่อยู่บริเวณเหล่านี้ นะครับมันจะมีหนักบ้างเบาบ้างลอยเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
อันนี้คือเรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยเราตรวจทุก10 นาที
อืม
เพราะฉะนั้นหน่วย ที่เฝ้าระวังเนี่ยเขาจะใช้ข้อมูลตัวเรดาร์ตรวจอากาศติดตามสถานการณ์ ตลอดนะครับเรามีทั้งเรดาร์ที่หาดใหญ่
อืม ค่ะ
สทิงพระภูเก็ตตรัง
อืม
นราธิวาสอันนี้ก็คือเป็นการติดตามสถานการณ์ฝน นะครับ
อืม
คือช่วงที่ฝนตกหนักๆก็ตัวภาพบริเวณนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
สีแดงสีส้มตลอดเกือบทั้งวันจะเห็นว่าวันนี้เรายังเห็นลักษณะของ
ค่ะ
สีแดงสีส้มอยู่แต่พอเขาผ่านพ้นไปทางด้านแถว กระบี่ตรังเนี่ยฝนจะลดลงเพราะว่าฝนจะตกตามแนวหน้าเขา ซะส่วนมากนะครับ
อืม
ก็จะไล่ลงมาคือเป็นแนวของ เทือกเขาบรรทัดลงมาตรงนั้นนะครับที่ทำไมว่าภาคใต้บริเวณนี้ฝนตกแล้วมันจะ 200-300 มิลลิเมตร 400-500 มิลลิเมตร
อืม
คือฝนจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเรดาร์
ค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นแบบจำลองพยากรณ์อากาศนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณภาคใต้ตอนล่างแต่ทางด้านพัทลุงสงขลาลงมานะครับของวันนี้ได้เห็น เกณฑ์ฝนนี่ก็คือสีออกชมพูสีแดงชมพูก็คือมากกว่า100มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับก็อยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ พัทลุงสงขลา กระบี่ตรังสตูลปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส
อื
ถ้ามาดูวันที่26นะครับ วันที่26จะเห็นว่าพื้นที่ที่ฝนตกหนักเนี่ยลดลงแต่ก็จะมีทางด้านตอนล่างแถวนราธิวาส ปัตตานียังมีฝนตกหนักอยู่แต่ก็พื้นที่ลดลงนะครับ
ค่ะ
กลับมาวันที่25นิดหนึ่งนะถ้าเทียบกับ25 25 26ไป26ครับ ไป26นะฮะฝนลดลงพอวันที่27ก็จะลดลงชัดเจนเลยเห็นไหมก็เหลือแค่ฝนเล็กน้อยก็เป็นสีเขียวอ่อนๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อากาศเย็น ก็แผ่ลงมานะครับอากาศเย็นก็แผ่ลงมาถึงทางด้านภาคใต้ตอนกลางเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยช่วงเช้าก็จะมีอากาศเย็นด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนอกจากว่าเรื่องของ ภัยที่มากับน้ำท่วมต้องเรื่องของสุขภาพที่อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเย็นด้วยพอวันที่28จะเห็นว่าภาคใต้เนี่ย พื้นที่ฝนตกน้อยมากนะครับเพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้มันก็จะดึงเรื่องของ เมฆฝนเรื่องความชื้นไปกับตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะดึงเมฆฝนไปเพราะนั้นบ้านเราทางด้านประเทศไทยสถานการณ์ก็คลี่คลายลงนะครับลมก็ พัดออกจากทะเลเพราะฉะนั้นการระบายน้ำก็จะดีขึ้น นะครับพอ29เนี่ยก็มีฝนบ้างก็เป็นตามฤดูกาลปกติ30นะครับไป29ใหม่ครับ
อืม
กลับไป29ใหม่
ค่ะ
สำหรับใครที่กังวลเรื่องของมีข่าวว่าจะมีพายุก่อตัวขึ้นตัวนี้อาจจะมีความรุนแรงในระดับหนึ่งแต่เขาพอมาเจออากาศเย็น
ค่ะ
ที่บริเวณแผ่นดินนะครับเขาก็จะอ่อนตัวแล้วก็สลายตัวทางด้านชายฝั่งประเทศเวียดนามก็ไม่ได้มีผลกระทบกับประเทศไทยสภาพอากาศประเทศไทยนะครับที่เขาก่อตัวตรงนี้กลับเป็นผลดีเพราะจะดึงเรื่องของเมฆเรื่องฝนไปหาเขา แต่เขามาบริเวณบ้านเราเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะว่าเจออากาศเย็น นะครับ มีไอ้ฝนสะสมช่วงบิ๊บไหม อันนี้ก็เป็นฝนตั้งแต่วันที่17มานะครับวันที่17ก็จะเห็นฝนตั้งแต่ทางด้านนครศรีธรรมราชลงมา
ค่ะ
ก็ประมาณ100มิลลิเมตรนะครับพอวันที่18ก็อยู่ทางด้านพื้นที่นี้อยู่ก็ไม่มากนักแต่พอวันที่27พอหย่อมความกดอากาศต่ำก็ปกคลุมบริเวณนี้นะครับฝนเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนี้ก็เกือบ300มิลลิเมตรนะครับแล้วก็วันที่20ลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับก็อยู่ประมาณแต่ก็อยู่ทางนั้นแล้วก็จะมามากขึ้นถ้าดูตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
370 624 338 320จะอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่าง 3-4 จังหวัดเท่านั้นเลย นะครับก็เป็นสาเหตุว่าทำไมอุทกภัยครั้งนี้มันรุนแรงมาก แล้วก็เป็นเรื่องของฝนสะสมเพราะฝนตกต่อเนื่องมานะครับ 4-5 วันเนี่ยฝน 1,000 มิลลิเมตรเทียบเท่ากับฝนตกกรุงเทพมหานครเกือบทั้งปี นะครับที่บอกว่า rain bomb ก็คืออย่างเรียนทราบจะแตกต่าง rain bomb จะตกหนักในช่วงสั้นๆแต่นี่คือเขาตกหนักสลับเบาตลอด 3-4 วัน นะครับ
อืม
มีภาพดาวเทียมไหมพี่ขนุน นะครับดาวเทียมล่าสุดเราก็เห็นแล้วตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้เขาก็เริ่มที่จะเคลื่อนออกละ นะภาคใต้ก็จะมีเมฆฝนเข้ามาตามลมที่พัดเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็คือจะอัปเดตทุก10 นาที คือข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเราจะอัปเดตตลอดแล้วก็สามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็นทาง เว็บไซต์ทาง Facebook ของเรานะครับ ก็แนะนำให้ประชาชนนะครับก็เข้ามาดูข้อมูลติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอดและเป็นข้อมูลที่อัปเดต นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ